แน่นอนครับ ค่ะ ต่อไปนี้คือเนื้อหาข่าวเกี่ยวกับรถถัง ที แปดสิบสี่ โอ พลอต เอ็ม รุ่นพัฒนาจาก ที แปดสิบ ที่ประเทศไทยใช้งานในปี สองพันยี่สิบห้า แปลเป็นภาษาไทย ขีดขีดขีด เหตุการณ์ กองทัพบกไทยใช้รถถัง ที แปดสิบสี่ โอ พลอต เอ็ม ในภารกิจจริง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดอะไรขึ้น เมื่อเดือนกรกฎาคมพศศาลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพบกไทยได้มีการนำรถถัง ที แปดสิบสี่ โอ พลอต เอ็ม ที่ผลิตโดยประเทศยูเครนออกปฏิบัติการใกล้พรมแดนไทยกัมพูชา บริเวณใกล้เขาพระวิหาร วัดคาโอสิหรัสวาราราม การนำรถถังออกใช้ครั้งนี้ถือเป็นการใช้ในภารกิจจริงครั้งแรกของรถถังรุ่นนี้ในประเทศไทย รถถังดังกล่าวสนับสนุนกำลังทหารราบไทยในการควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ใกล้เขตพิพาท ขีดขีดขีด รายละเอียดรถถัง ที แปดสิบสี่ โอ พลอต เอ็ม รายการรายละเอียด ประเภทรถถังหลัก Main Battle Tank ผลิตโดยยูเครน จำนวนที่ไทยสั่ง สี่สิบเก้า คัน สั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ส่งมอบครบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อาวุธหลักปืนใหญ่เรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร พร้อมระบบควบคุมการยิงทันสมัย ระบบช่วยเล็งกล้องตรวจจับความร้อนจากทาเลส ฝรั่งเศส ระบบควบคุมดิจิทัล เครื่องยนต์เครื่องยนต์ดีเซลกำลัง หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ความเร็วสูงสุดประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ระบบป้องกันเกราะปฏิกิริยาแบบ Dupleix Era ระบบป้องกันเชิงรุกวาตา เกราะผสมแบบสมัยใหม่ อุปกรณ์เสริมปืนกลจาก เอฟ เอ็น Herstal เบลเยียม ระบบนำทางจาก แอล ไอ ที อี เอฟ เยอรมนี เซ็นเซอร์สภาพอากาศจาก ไอ อาร์ ดี เอ เอ็ม ฝรั่งเศส ขีดขีดขีด บริบทการปะทะชายแดน สื่อยูเครนและสื่อต่างประเทศรายงานว่า การนำรถถังโอพลอตเอ็มมาใช้ในภาคสนามมีจุดมุ่งหมายเพื่อ แสดงแสนยานุภาพของไทยในบริเวณเขตพิพาท มีรายงานว่ากองทัพไทยได้สนับสนุนทหารราบด้วยรถถัง ใช้ปืนใหญ่ยิงตอบโต้และมีการโจมตีทางอากาศเพิ่มเติม ฝั่งกัมพูชาเองก็มีการตอบโต้ด้วยจรวดแบบกราดส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนบางส่วนต้องอพยพออกจากพื้นที่ ขีดขีดขีด ข้อสรุป การนำ ที แปดสิบสี่ โอ พลอต เอ็ม ออกใช้งานครั้งนี้เป็นสัญญาณว่ากองทัพไทยยังคงรักษาความพร้อมรบ ด้วยการใช้อาวุธผสมผสานจากฝั่งตะวันออก ยูเครน และตะวันตก ยุโรป แม้ประเทศไทยจะมีการสั่งซื้อรถถัง วี ที สี่ จากจีนมาใช้งานเพิ่มเติม แต่โอพลอตยังคงเป็นกำลังรบสำคัญที่มีเทคโนโลยีสูงในกองทัพไทย ขีดขีดขีด หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเปรียบเทียบ ที แปดสิบสี่ กับ วี ที สี่ ผลกระทบด้านการทูตไทยกัมพูชา รายละเอียดทางเทคนิคเชิงลึก แจ้งได้เลยครับ ค่ะ